พอเขาเริ่มมีความพองๆ กรอบๆ นิดๆ มันจะกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ใส่นี่ไปเลยจ้า กระเทียมกับพริกสับนะจ๊ะ ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดไม่ต้องใส่พริกก็ได้ ลงไปจ้ะ ผัดให้เขาหอมก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เห็ด แล้วเราก็จะมีนี่จ้ะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู พอเขาเริ่มหอมแล้ว เราก็เทเห็ดลงไปเลยจ้า ก็หอมอยู่เด้อล่ะ ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อล่ะ เพราะว่าสีสันเหมือนอาหารแบบอาหารจีน สักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ แล้วเครื่องปรุงเรานะจ๊ะ ก็จะมีซอสหอยจ้า แล้วก็ซอสปรุงรสจ้ะ นี่ ปลาก็ได้ แล้วก็รสดีโปรยปลายนิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่กล้าใส่เยอะ กลัวเค็ม แล้วก็นี่จ้ะ น้ำตาล โอเค นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะผัดผัดโคเลโคเลให้เขาเข้ากันนะจ๊ะ อันดับสุดท้าย เพื่อความหอมและความสวยงาม ต้นหอมจ้ะ โอ้ ผัดให้หอมสุกจักหน่อยหนึ่งกันเด้อ แล้วพูดถึงเนาะ กินกับข้าวต้มก็คืออีแซ่บเนาะ เพราะว่ามันมีกุ้งแห้ง ข้าวต้มก็ได้ ข้าวสวยก็ดี เดี๋ยว เอ้ย <laughs> ก็ได้ละ หนึ่ง สอง เชฟชุดนอนค่ะ <laughs> ไป เดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน ถ้ามีเม็ดมะม่วงก็จะเป็นเหมือนกับแกล้มเลยเนาะ มีถั่วหรือเม็ดมะม่วงก็จะเป็นแบบกับแกล้ม แต่อันนี้พอแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลยนะจ๊ะ ดูแล้วก็คงจะรสชาติชิมแล้วอร่อยนะคะ มีรสเค็มๆ ปะแล่มปะ อุ๊ย หวานๆ เค็มๆ ปะแล่มปะแล่ม แล้วก็มีความหอมของกุ้งแห้งกับพริกแห้ง นี่ วุบวุบ นี่จ้า ไป กินข้าวกัน